วันนี้เรามาอ่านคำถามเกี่ยวกับนักเรียนที่สนใจไปเรียนทุนต่ออังกฤษอยากจะได้สรุปทุนนะฮะจริงๆแล้วตัวทุนเรียนต่ออังกฤษผมได้ส่งนักเรียนไปมาหลายปีแล้วเนาะที่ไปเรียนหลากหลายสาขากันนะฮะสรุปนิดนึงตัวทุนตัวนี้เป็นทุนฟรี100%เลยนะฮะที่ไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษจะเรียนสาขาอะไรก็ได้มหาลัยอะไรก็ได้ที่แบบกระทรวงศึกษาที่เขาอนุญาตให้นะฮะทุนค่าใช้จ่ายรวมก็คือรวมทุกอย่างตั้งแต่ทำวีซ่าแล้วก็บินออกจากประเทศไทยเป็นต้นไปนะครับเฉลี่ยแล้ว1ปีที่ใช้จ่ายที่อังกฤษประมาณ 1.77 ถึง 2.53 ล้านจากที่ผมทำ research ไปให้แล้วก็คุณสมบัติเราก็จะมีข้อมูลใครที่สนใจก็สามารถกด follow กดทักข้อความพิมพ์คำว่าทุน Chevening หรือทุนรัฐบาลอังกฤษมาได้นะฮะเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลรายละเอียดไปให้นะครับอีกนิดนึงตัวอย่างจากนักเรียนจริงคือมีนักเรียนบางคนจบมามหาวิทยาลัยต่างจังหวัดเช่นม.สุรนารีเนาะ เกรด 3.1 นักเรียนจบด้านการจัดการการบินทำงานการท่าอากาศยานอยากไปเรียน Data Science ทำได้ไหมนักเรียนคนที่สามารถพิชิตทุนมาได้แล้วนะฮะไปเรียนต่อภาษา ด้าน Data Science Master of Data Science ที่ Imperial College London นะฮะก็เฉลี่ยแล้วน้องเขาได้ตัวค่าเรียนประมาณ1.7 ล้านค่าครองชีพอีกตีไว้ประมาณ2เกือบ 2.3 ล้านเลยนะฮะ ก็เรามาอยู่ในกระบวนการ process กับนักเรียนคนนี้ประมาณ 9 เดือนเนาะตั้งแต่เตรียมสมัครทุนนะร่างเอกสารเตรียม IELTS แล้วก็สัมภาษณ์ทุนจนนักเรียนได้ทุนไปเรียนนะฮะหน้าที่ของผมคือช่วยวางแผนประเมินนักเรียนนะอาจจะต้องคุยโทรศัพท์กันก่อนว่านักเรียนมีความสามารถยังไงประสบการณ์เป็นยังไงนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็มาเรื่องวางแผนเลือกมหาลัยสาขาติว essay การเขียนข้อความ เรียงความให้เป็นตัวของตัวเองโดยที่ผมไม่ได้คิดให้แล้วก็ไม่ได้มาจากการลอกของใครนะฮะนักเรียนจะเป็นคนคิดเองทั้งหมดนะครับแล้วก็มาเขียน Resume SOP แล้วก็ recommendation letter เพื่อสำหรับสมัครมหาลัย top แล้วก็เตรียมสัมภาษณ์แล้วก็เตรียม IELTS เพื่อจะให้ทันคะแนนไปเรียนต่อนะฮะและระยะเวลาที่กำลังจะเปิดเนี่ยตอนนี้ก็ควรที่จะต้องเตรียมตัวแล้วเนาะทุนกำลังจะเปิดแล้วนะฮะแล้วก็นักเรียนต้องเตรียมตัวก่อนล่วงหน้านะใช้เวลากับผมประมาณ6ถึง12 เดือนแล้วแต่เคสแล้วแต่คนนะฮะตั้งแต่เตรียมเอกสารสมัครทุนเตรียมภาษาสัมภาษณ์ทุนเตรียมตัวไปเรียนหลังจากนั้นนักเรียนก็จะไป จัดการกับสถานทูตเองนะฮะก็ใครที่สนใจจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับก็สามารถพิมพ์ข้อความว่าทุนรัฐบาลอังกฤษสนใจทักข้อความกันเข้ามาได้นะฮะแล้วเดี๋ยวผมนะครับจะแนะนำกับทีมงานให้แล้วก็จะเสนอวิเคราะห์ใครอยากจะนัดคุยก็สามารถวางแผนนัดคุยทักกันเข้ามาคุยประเมินเบื้องต้นได้ทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียนได้ทุกอาชีพเลยทุกกลุ่มอาชีพเพราะทุนเปิดกว้างให้มากนะครับวันนี้ที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้คิดว่าทุกคนมีความตั้งใจพัฒนาตัวเองฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe แล้วก็แชร์ให้คนที่รักนะครับวันนี้ผมครูต้อมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ